สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแฟนผีทุกท่านครับ กับผมครับเนสหลังโกครับ มาฟังบทวิเคราะห์ ทัศนคติและข่าวก่อนและหลังเกมครับ
เอ็ดการ์โด ซาลาเวีย เอเย่นส่วนตัวของดาวิน นูนเยส กองหน้าฟอร์มแรงค่ายเบนฟิก้าออกโรงอ่อยไปทั่วครับ ว่าเด็กในสังกัดพร้อมหาความท้าทายใหม่ โดยหนึ่งในนั้นทีมที่สนใจแข้งอุรุกวัยก็คือ Manchester United นูนเยส เล่นไป แปด นัดทุกรายการในซีซั่นนี้ ทำแล้ว หก ประตู โดยมีเกมไฮไลท์คือซัดเบิ้ลใส่บาร์เซโลนารอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนลีก นั่นทำให้นอกจากปีศาจแดงที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วยังมีอินเตอร์มิลานและเอซีมิลาน ซึ่งเอเย่นจอมสร้างสถานการณ์ก็ทอดสะพานไปทุกค่าย เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันดีๆครับ ตลาดรอบหน้าจะเปิดอีก สาม เดือน ดาวินพร้อมที่จะเล่นให้ทีมไหนบนโลกก็ได้ การเปิดปากของ เอฟ ซี Inter News พวกทีมระดับท็อปหลายแห่งติดต่อเราเข้ามา แต่ตอนนี้ในหัวเรามุ่งมั่น และดำเนินการเติบโตของฝีเท้าไปกับเบนฟิก้า รวมถึงทีมชาติอุรุกวัย นี่คือสิ่งสำคัญที่ควรทำลำดับแรก ส่วนเหตุผลที่ยูไนเต็ดเต็งหามกว่าใคร เพราะกองหน้าวัย ยี่สิบสอง ปีถูกขนานนามว่าเอดิสันคาวานี่คนใหม่ พวกเขามีหลายอย่างละม้ายคล้ายกัน และทำให้เชื่อว่าหมอนี่จะมีจุดหมายที่ยอดเยี่ยมรออยู่ สิ่งสำคัญที่สุดคือมีความสุขกับปัจจุบัน และเจ้าตัวอยากตอบแทนความไว้วางใจจากเบนฟิก้า ต้องการมีอิทธิพลในทีมเพื่อคว้าตำแหน่งแชมป์ลีก เราจะหารือความเป็นไปได้กับผู้บริหารระดับสูง เรื่องซื้อขายหากมันจำเป็น แต่ณตอนนี้สถานการณ์สงบเรามีความสุขที่เห็นเขาได้โลดแล่นบนสนาม สัญญาของนูนเยสเหลือถึงมิถุนาปี สองพันยี่สิบห้า ราคาประเมินจากเว็บไซต์ Transfer Market อยู่ราว ยี่สิบ ล้านยูโร แต่การซื้อขายจริงคงจะแพงกว่านั้น สี่ห้า เท่าครับ เอดิสัน คาวานี่กองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอกสื่อบ้านเกิด ไปถามจากปากโอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมของเขาเอง เหตุใดฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ส่งแข่งน้อย ส่วนตัวพร้อมทำทุกอย่างตามวิถีอาชีพแม้บทบาทแค่สำรอง เอ็ดดี้ได้ออปชั่นต่อสัญญาจากเดิมเพิ่มหนึ่งซีซั่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ทว่าก็ต้องแลกกับการเสียเสื้อเบอร์เจ็ดพร้อมแชร์เวลาลงสนามดาวยิงโปรตุเกส เมื่อบวกการมีอยู่ของออโตนี่มาร์ซิยาล เมสันกรีนวูด หน้าใหม่อย่างจาดอนซานโช และลูกหม้ออย่างมาคัสแรชฟอร์ดก็ยิ่งส่งผลต่อหัวหอกวัย สามสิบสี่ มากกว่าเดิม ในโลกของฟุตบอล คุณต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมเสมอ นี่คือหนึ่งในกุญแจสำคัญที่นำเราไปสู่ผู้เล่นระดับสูง การเปิดปากของเอล บ๊อบเซวาดอร์ บางเวลาคุณได้ลงสนามบ่อย บางครั้งก็รับโอกาสแข่งน้อย และผู้จัดการทีมคือผู้ตัดสินใจ แต่นั่นไม่ได้ทำให้หยุดซ้อมหนักเพื่อให้ตัวเองพร้อมแข่งขันอยู่เสมอ ฤดูกาลลีกก็เพิ่งเริ่มต้น ผมยังจำเป็นต่อทีมแม้ไม่มากเท่าปีก่อน แต่การที่ตัวเองอยู่กับสโมสรก็เพื่อจะเป็นส่วนหนึ่งของทีม คาวานี่ได้ลงเล่นแค่ สี่ นัดในฤดูกาลนี้ โดยเป็นตัวจริงแค่หนเดียวครับ แมตช์สุดสัปดาห์เสมอกับเอเวอร์ตัน หนึ่งหนึ่ง และถูกเปลี่ยนตัวออก
สุดท้ายนี้ขอช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ จะมีข่าวอัปเดตทัศนคติก่อนและหลังเกมครับ มาวิเคราะห์ไปด้วยกันครับ เชียร์ไปด้วยกัน เพราะเราคือ United ขอบคุณครับ